มาเบรกนี้นะคะจะได้ฟินกันกระจายเลย
ว้าย
โดยเฉพาะนะคะดิฉันเอง
อืม โอ
แหมพี่ยาน่า
ว้า
้ย
ว
อิจฉาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉา
ช่วงนี้พุทธดีเจพุฒนี่ถือว่าโอ้โหเป็นเป็นดาวรุ่งมาแรงนะเอ
จริงครับ
ใช่
อ
ก็ได้ได้สัมภาษณ์นะคะดีเจพุฒแล้วก็หมอเจี๊ยบน่ารัก
หมอ
โอ้
ทั้งคู่
เจี๊ยบ
ยน่ารักทั้งคู่นะ
เลยนี่อยากจะบอกว่ารูปที่ได้ลงไปในในในแฟนเพจนะคะ
ครับ
เนี่ยรูปเนี้ยมีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะเลยอ่ะบอกว่าอะไรรู้ป่ะดูรูปนี้แล้วฟินจังเลยอุ้ยอยากให้เล่นละครคู่
เออ
โอ
กัน
อยากให้พี่ย่า
้ยเป็นเป็น
เป็นแม่
เป็นอะไรดีวะ เฮ้ยเป็นแม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่
ไม่เดี๋ยว
พี่ย่ายังสวยอยู่
ได้เขา ย่ายังสวยอยู่
อ่ะยังสวยใช่ไหม
ถูก
อวยกันเอง
ไม่เพราะว่าตอนที่สัมภาษณ์น้องพุฒก็ถามว่าถ้าเกิดว่าจะต้องเล่นเอ่อเลิฟซีน
ยังไงยังไง เออเออเออ
อ่า
กับแบบนางเอกรุ่นใหญ่แก่กว่าสักสิบปีอะไรเงี้
ครับ
เออเออเออ
ยเล่นได้ไหมเขาก็ถามว่าคือหมายถึงพี่ธัญญาหรือเปล่าเออ
เออ เออเออพุทธเขารู้งานพุทธเขารู้
อุ้ย
ก็รู้ไงก็เลยบอกว่าให้ลองให้ลองจ้องตาแบบทำตาหวานซึ้งกันหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ทำนะเขาก็มองเขาก็มองกับ
งาน แล้วพอพอย่ามองเป็นไง พอมองมองพุทธเป็นไง เขามี sex appeal มาเขามี sex appeal มา
อันนี้ไม่รู้อะพี่เอกกี้ต้องไปดูเองอะ
แต่รู้แค่ว่าซิกแพคเขาแน่นมากอะแค่นั้นแหละ
ใช่ แล้วหมอเจี๊ยบล่ะเราไม่พูดถึงหมอเจี๊ยบเลย
ใช่หมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบก็น่ารักคือเขาอะเรื่องนี้เขาจะเล่นเขาบอกว่าเป็นพระเอกพระเอกกัน
<laughs> พูดหน่อย อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
ก็คือหมอเจี๊ยบอะจะเล่นเป็นแบบทอมบอย
ครับ
อืม
ซึ่ง พุทธเนี่ยจะมาหลงรักหมอเจี๊ยบแต่ไปเดี๋ยว
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวอย่างนี้วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์เดี๋ยวเราจะได้
อ๋อวันศุกร์ดูแล้ว
วันศุกร์จะได้พบกัน
ดูเทปกันเต็มๆใช่
กัน
ต้องบอกว่าวันศุกร์แฟนคลับนะครับเตรียมตั้งตารอดูได้เลยเพราะว่ามีแบบกัดหมอนแน่นอน
ค่ะ
อืม
กัด
แซบแซบ
วันศุกร์ก็คือพรุ่งนี้
หมอน
ใช่พรุ่งนี้นั่นเองแหละครับผม
ในรายการตื่นมาคุยของเรานี่แหละ
ใช่ต้องจิกหมอนกระจุยกระจาย
จริงเหรอ
ถูก
ใช่ไม่รู้อันนี้คิดเอง
โอ้โห
ใช่อะแต่จะบอกว่าสองคนนี้น่ารักมากน่ารักมากและน่าจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะ
ครับผม
ใช่
วันศุกร์
อ่ะ
โอ้ยโอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้ว
เอ้า
เอ้าคลิปจบแล้ว
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมเร็วทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
เออเร็ว
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม
อ่ะ
subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเล
ตรงนี้นะคะ
ย